สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ำคืนวันนี้วันที่ 18 นะครับ วันนี้วันที่ 18 เนาะ นะครับ วันนี้คนก็ถามหาคลิปกันเยอะเลยนะ เมื่อวานทำไมไม่ลงคลิป คือแอดมินไปฉีดยามา <laughs> เพิ่งลุกไหวครับไปฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 นะครับ ก็เป็นแอสตราเซเนกานะครับ ก็ฉีดมาคืนแรกก็ แสบคอหิวน้ำไปหมดเลย แล้วก็ปวดเมื่อยตัวปวดหัวเหมือนเมาค้างอาการนั้นเลยนะครับ ใครที่กำลังจะไปฉีดก็ กินน้ำเยอะๆครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ไปด้วยกันนะครับ สู้ไปด้วยกันนะ ก็วันนี้ก็มา มีหวยฮานอยนะครับ ก่อนที่จะไปสรุปก่อนที่ไปดูฮานอยนะก็มาดูสรุปก่อน นี่ครับสรุปผมก็สรุปไว้ก่อนนะนะครับฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษผมว่าผมลงไปในกลุ่มอยู่นะ ฮานอยพิเศษผมลงไปในกลุ่มอยู่นะหวยออกไปที่ น่าจะ558นะครับ แล้วก็ล่างออกไปที่59นะครับ ถ้าใครติดตาม YouTube นะผมจะลงไปเสี้ยววินาทีลงไปไม่เยอะนะครับ ก็ถูกไปที่58นะครับนี่ครับ ผมมาคำนวณให้ตอนบ่ายๆกว่าๆนะครับบ่ายกว่าๆนะก็ไม่มีเวลามาลงให้เลย ก็มีคนถูกนะครับผมก็ถูกผมเป็นคนหนึ่งที่ถูกนะครับก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับถูกรางวัลนะครับก็ นะครับก็เข้าไป เป็นตัวแรกส่วนตัวที่2นะครับให้ไปเด่น2นะครับเด่น2กับ0นะครับผมก็ให้ไป แม่ผมตัด25ทิ้งได้ไงวะเนี่ยเห็นไหม ตอนแรกผมเขียน25ด้วยซ้ำนะตรงนี้นะโอ้โหเสียดายวะเนี่ยแล้วมาเขียนตัดเอาเป็น23นะครับให้ไปให้เป็นแนวทางนะหวยออกไปที่ รู้สึกล่างจะ25บนน่าจะเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
ค่ะคุณแม่
เดี๋ยว
รบกวนบอก
ไหนนะ
ข้อมูลมาใหม่เพราะว่ารูปถ่ายกระเป๋าตังค์เยี่ยม
บนนะครับบ
เป็นรูปที่คุณครู
นนะครับบนก็จะเป็น
ให้น้อง
761นะครับ
มาใส่รูปบ้านนะ
761 ซึ่งผมก็คำนวณได้บน6นะแต่ว่าผมไปจับอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไปจับชุดนี้
ให้น้อง
แหมชุดเด่นประจำวันทำไมถึงไปจับตัวนั้นก็ไม่รู้นะครับพอจับชุดนั้นก็เลยไปจับ2จับ2ก็เลยมาได้เป็นตัวนี้โอ้เสียดายนะครับแต่ว่า ก็ยังมีคนที่เอาไปรูดนะ วิ่งรูดนะครับก็ได้เลข2อยู่นะครับนี่ครับ ส่วนตัวฮานอย สุดท้ายนะครับฮานอยสุดท้ายคือฮานอย VIP นะครับก็หลุดนะครับฮานอยสุดท้ายหลุดนะครับเพราะมันออกไปที่28แล้วก็929นะครับเลขหามโอ้เสียดายเสียดายเลขสวยด้วย 929นะครับสวยสวยแต่ว่าหลุดนะครับเป็น หลุดเป็นวันที่2นะครับ VIP หลุดไป2วันติดแล้วนะ นะครับ แหมเสียดายเนาะเสียดาย แต่ก็ยังเข้าครับนี่ครับเข้าที่58 58เข้านะแล้วก็มาได้รูด2ตัวสุดท้ายเสียดายนะครับไม่มาเลย จริงๆจริงๆข้างล่างมันออกไปที่6 6อะไรอะ682หรือ28วะ682พูดผิดอันนี้มันนี่82นะ มันออกไปที่682โอ้ยถ้ามันเป็น862เลยก็ยังจะได้นะเพราะว่าวิ่งรูด6ไป โอเคครับมาดูฮานอยวันนี้ดีกว่าวันนี้ก็ไม่ถูกก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไป ทีนี้มาดูของวันนี้กันนี่ครับ หายไปนานนึกว่าไปไหนไม่ได้ไปไหนนะบางคนโทรมาถามอาการหลายคนเพื่อนๆโทรมาถามอาการเฮ้ยฉีดยาเป็นวัคซีนเป็นไงบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับก็เชิญชวนให้ทุกคนไปฉีดนะไปฉีดกันเถอะนะประเทศไทยจะ
แล้วเสร็จต้องถ่ายโพสต์
ได้แบบ
ถ้าไม่พร้อมก็อย่า
จะได้แบบไอ กลับมาเป็นปกติสำหรับคนที่ร่างกายพร้อมนะส่วนใครที่ร่างกายไม่พร้อม ก็คงต้องเลื่อนออกไปก่อนนะเพราะว่า ขนาดตัวผมว่าผมแข็งแรงแล้วผมยัง ป่วย <laughs> เจ็บไปทั้งตัวเลยนี่ โอเคนะครับมาดูฮานอยวันนี้ดีกว่า หวย ฮานอย พิเศษ ปกติ VIP นี่ครับ งวด19นะครับพรุ่งนี้19นะครับ19ป่ะ 19/6/6 64นี่ครับช่องโจ้สองสีนะ โอเควันนี้ เลขทูบก็หลุดมา2วันแล้วนะมันต้องกลับมาแล้วล่ะวันนี้นะครับเลขทูบนะ นี่ก็ได้ปากกาแดงมาใหม่นะครับปากกาแดงใหม่เนี่ย นี่ครับ โอเคนะมาดูตัวแรกเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอย พิเศษ อย่างที่บอกครับฮานอยพิเศษผมจะใช้สูตรเดิมนะสูตรดั้งเดิมที่ผมเคยให้นะนี่ครับ เดี๋ยวก็59นะครับ สมาชิกในกลุ่มก็รอดูตัวเจาะสรุปอีกทีนะเพราะว่าฮานอยพิเศษผมเริ่มให้กลับมาเข้าแล้วนะ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองครับตัวเด่นก็จะเป็นเลข0นะ ตัวรองก็จะเป็นเลข7นี่ครับ ตัวเจาะทีนี้มาดูตัวเจาะของเรา ตัวเจาะผมให้เป็นเลข0นะครับเดี๋ยวก่อน0 0 1 0 2 0 3 0 4แล้วก็05แถม06ไปอีกตัวครับนี่ครับ ใส่เลยครับ สวยเหมือนกันนะครับผมชอบ01นะพวกนี้ นี่ครับ ส่วนฮานอยที่2เป็นฮานอยปกตินะครับนี่ครับ น้อยปกติของเรานะครับหวยออกไปที่วันนี้หวยออกไปที่761ล่างออกไปที่52นะครับ ก็จะได้ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองมา ตัวเด่นของเรานะครับตัวเด่นของเราก็จะเป็นเลข2นะครับแล้วก็ตัวรองก็จะเป็นเลข3นะครับ พรุ่งนี้วันอะไรวะวันเสาร์ ตามต่อเนื่องครับเลข2ครับตามต่อเนื่องนะ ตัวเจาะ25 26 27 28 29 24ครับนี่ครับ นี่ครับ น่าใสมากครับ ส่วนฮานอยสุดท้ายนะครับฮานอย VIP ฮานอย VIP นะครับหวยออกไปที่929นะครับ แล้วก็82นี่ครับ ตัวเด่น แล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นก็จะเป็นเลข7ครับนี่ครับ ตัวรองก็จะเป็นเลข1เดี๋ยวผมจะเอาคืนหน่อยผมว่ามันหลุดมาหลายวันละ มันต้องเนียนๆหน่อยละ พอเราทุ่มมันอ่ะพอเราวันนี้ผมใส่เยอะมากนะ VIP นะ ก็ถือว่าได้อยู่หน่อยนึงอ่ะจากที่ได้ทุนจากพิเศษมาแล้วก็มาอัด VIP โอ้โห หลังหักเลย10ครับ1 2 1 3 1 4 1 5 1 6ครับ กันด้วยนะ กัน11ด้วยเสียวเสียว นี่ครับ ตามไปเลยที่เลข1นี่ครับประมาณนี้ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับผมลืมเล่าให้ฟังนะสมาชิกหลายคนที่อยู่ในกลุ่มผมนะ หวยลาวนะหวยลาวผมเอาลงก็คือ131ทุกคนถูก13นะหวังว่าทุกคนจะถูกหวย13กันเมื่อวานนะลืมมาเล่าให้ฟังนะหวยลาวคงจะมีตังค์ใช้กันทุกคนนะครับรวยรวยทุกคนนะครับ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้โจ้สองศรีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืม มันเป็นเพียงแนวทางของตัวเลขนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ แล้วก็ โจ้สองศรีไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะ นะครับส่วนใครอยากรวยอยากมีตังค์ใช้ดูใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ